น้ำตัวไหนครับสวัสดีครับผมหนึ่งสี่หมื่นครับผมนี่โชคพิกาดสามสิบเอ่อชคพิกาดร้อยปร้อยยี่สิบแปดนะมาลดไปปอนด์จุดห้าปอนด์จุดห้านะเราซ้อมอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยเสื้อหลังเก็บตัวไทเบอรเก็บเอถอดเอ่อในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์แรกก็อยู่กับพี่วิทย์ก่อนและสัปดาห์สุดท้ายเราก็ขึ้นมาเก็บตัวที่เจ็ดกำธรเจ็ดกำทอนทำไมขึ้นมาเก็บตัวที่นี่อ่ะก็ ที่ตายครับพี่ตักตัวใหญ่พี่พรวิทยาพอนี้ไปมวยท่านอ๋อก็เลยครูป้มคู่ซ้อมไม่มีตัวใหญ่พิพิธก็เลยส่งมานี่เลยเหงาไหมไม่เหงาเนาะเพราะว่าซ้อมเหนื่อยจัดนะแล้วมีใครชชวยป้มเชิซ้อมบ้างที่นี่เนี่ยกีฬาฟุตอนเนี่ยพี่กองไกลครับซับอันเนยครับอ่าก็เชิญซ้อมเลยครับครับเราเก็บตัวมากี่วันกี่สุวันรวมแล้วก็ยี่สิบกว่าวัน นะครับวันนี้ต้องเจอกับลูเพชรภาคที่สองครับเป็นไง,เ,นไงเกิดอะไรขึ้นภาคแรกก็ก็พี่ได้ภาคแรกได้ได้มาสอบแตกด้วยออสอบแตกยกสองนะแล้วก็คุมเกมชนะไปวันนี้เอาไงดีเนะี่ยแล้วจะเกมแล้วจะเกมนะอ่ะฝากน้องวิเชียรับครับ วันนี้ฝากเซียเราไปตับช่วยเชียเลยเป็นใจก็ได้เป็นอีกครับทีแน่นอนเต็มที่แน่นอนเราสูงประมาณเท่าไหร่ครับร้อยแปดสิบครับร้อยแปดสิบได้นี่ครับไปกนเลยครับผมครับอันนี้ตัวไหนครับครับสวัสดีครับผมเป็นโรเบิร์ตเอ๋อต่ไปครับครับผมนี่ชลบุกาและยี่สิบแปดครับเป็นไงมาสอบครั้งแรกก็เกินไปจุดสองครับเกินไปจุดสองนะซ้อมอยู่ที่ซ้อมอยู่เป็นดีครับกี่วันครับทั้งหมดทั้งหมดก็ สามอาทิตย์ครับสามอาทิตย์ได้หลังจากแพ้เข้าไปนี่พักไปกี่วันก็พักประมาณหวันห้าวันแล้วก็ซ้อมต่อเลยเจอเขามาครั้งที่แล้วนี่เราไปพลาดโดนอะไรพลาดโดนศอกโดนศอกนะยกยกสองยกสองแล้วมันโดนแล้วมันเป็นอะไรก็ราคาก ดินบีบแบบบีบให้เราต้องเดินเนาะกลายว่ารูปเกมที่เราตั้งไว้ก็ไม่ได้เปรียบอะแล้วเป็นไงบ้างเจอเขาอีกหนึ่งครั้งวันนี้ทําไงดีก็มาแก้เกมแก้เกมนะเอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับครับฝากพี่น้องสวัสดีครับช่วยเป็ไม่ลังใจด้วยวันนี้เตี้ครับครับผมครับ